กินของทะเลไหมลูก
กินครับพ่อ
อืม ในทะเลมีอะไรลูก
ทรายครับ
ไม่ได้ โอ้ ไม่ได้หมายถึงว่าทะเลมีทรายหมายถึงว่า ของสิ่งที่มีชีวิตตัวลูกอืม
ชาวประมง
อยู่ในน้ำลูก
อยู่ในน้ำ
เออ
นักประดาน้ำ
มึงไม่นึกถึงปลาสักตัวเลยลูกหื
อ๋อ
โอ้มึงจะอ๋อ ของทะเลเองจะกินอะไรลูกหื
กิน กุ้งพ่อ
อืมกุ้งอะไร
กุ้งแห้ง
ของทะเลมึงอยากกินกุ้งแห้ง
ครับ
ไม่คิดจะกินกุ้งมังกรบ้างหรือลูกหื
ผมแพ้ครับ
แพ้กุ้งมังกร
ครับ
อะไรกุ้งตัวเล็กไม่แพ้
ไม่แพ้ครับแพ้กุ้งมังกร
แล้วแต่มึงจะกินเรื่องนั้นน่ะ